เราทอดกุ้งนะครับกุ้งยอดชุบทำกุ้งยอดชุบ ผัดขิง ซุปอยู่บ่ นี่เรามาทอดก่อนนะครับ ทำเครื่อง ซอส ขิง เอาขิงมาคั่วนะครับเอาขิงแครอทพริกแดงแล้วก็ใส่ซอส นี้ลงไปแต่งสีสันให้สวย ใส่น้ำซุปลงไปเลยครับ นี่เป็นน้ำยอดซุปนะครับ น้ำยอดซุปแซ่บๆเลยครับ ปรุงรสชาติด้วยชูรสคารอน้ำตาล ร้อนระอุแบบนี้เลยครับ กุ้งที่ทอดเสร็จอยู่ตรงนั้นครับ แล้วใส่กุ้งลงไปผัดต่อเลยครับ ใส่ เก็บใส่จานเลยครับ สวยงามประมาณนี้เลยครับ สวยน่าทานไหมครับ